โอเค เอา เดี๋ยวแม่จะดูว่าแม่ Måske også. หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะ เป็นวันเสาร์ที่ 23 นะคะ มนเพิ่งเลิกงานมานะคะ พี่น้องมารับกับอากาศดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้น้องย่าเนาะเราจะมาสอนฟายาปั่นจักรยานนะคะ ตอนนี้ฟายายังปั่นจักรยานไม่เป็นนะคะ ที่ปั่นได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีล้อค้ำนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ støttehjul นะคะวันนี้เราจะมาเอา støttehjul ออกนะคะล้อค้ำออกนะคะ แล้วก็จะให้น้องฟายาลองปั่นดูนะคะ จะลองให้ปั่นบนหญ้าก่อนนะคะ ว่าจะทรงตัวได้ไหมนะคะ พี่น้อง เพราะว่าถ้าไปปั่นบนหินเลยเดี๋ยวถ้าล้มเดี๋ยวจะเจ็บนะคะ โอเค หนูจ๋าหนูจ๋าหนูพร้อมยังคะ
Ja.
พร้อมแล้วค่ะ
Ja.
พูดก่อนพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เย้แอนย่าสอน
พร้อมแล้วค่ะ
<laughs> แอนย่าต้องสอนน้องด้วยนะเดี๋ยวแม่เอาล้อออกให้นะ เอานี้ออกเลยนะฟายาฟายาเข้าใจไหมนี่ นั่งเอาออกนะลูกแม่จะออกได้ไหมนี่ ไปเดี๋ยว เออ
Mor,
ฮะ
det her giver stød.
น้องไม่ต้องไปเล่นถ้ามันพยายามมานั่งตรงนี้ มาใกล้ๆนี่จะได้ดูอ่าฮะเอาออกแล้วนะลูกนะ อย่างนี้ออกเลยนะอ่าฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Jeg hold.
ฟายาบอกว่า คิดว่าคงหนูคงปั่นไม่ได้ว่าอย่างนั้นอ่าฮะฟายาเอาออกแล้วนะฟายานะชาดา
Se.
เอาไปไปเนี่ยไปจับน้องเดี๋ยว
Jeg gør også. Jeg har jo kørt. Ja.
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ครับ
Mor, hvad sagde du?
Mor holder den der, og så kan du cykle. Mor holder den der, okay?
<laughs>
ไป
Jeg har lært at dreje.
อันนี้อีก อ่ะลองดิ ลองดูดิ โอ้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 เย้ใกล้จะได้แล้ว อ่ะ นี่อ่ะ ไปปั่นไปนะ ให้หมัวหอละลิตไหม ป้าลิตให้กันเสร็จได้กันเอาไป ไปนะ ไปนะ ไปนะโอ้ โอ้ย จะได้ไหมนะวันนี้นะ แอนย่าจับน้องดิ ฮอลฮอลลิทเอาเซตหินิกัง เอา ให้จับดีๆ จับก่อน จับแป๊บนึง เอาไปไปไป ไปไประวังด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้ว ได้แล้ว อุ้ย เก่งมากแอนย่าไปจับน้องอีก ไปจับน้องอีก ที่วุ้นพอไว้นะคะ นี่วุ้นนะคะ เอาหมูสลิปแล้วนะคะ อุ้ยคลิกพอไว้ดิลูก เก่งจังเลย กล้องกล้องกล้อง เนี่ยจะชนกล้องนะ ว้ายเก่งจังเลยยิ้มมัน เก่งจังเลยโอ้
ไปไป
ชนรถนะ ก็เห็นสิปะ ปุ๊บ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  ไอ้ว่าถึกที่วะ เก่งมาก แอนย่าไป ฟ้า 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 เอาฟ้าไปไหนอะ ฟ้าไม่เห็น ไปเลยลูกไปเลย หนูจ๋า พอลำบาลังนะลูกนะ โอ้คือเก่งแท้มา เห็นไหมเนี่ยแอนย่าเห็นไหมนี่
Vil du høre, at jeg kan helt?
อย่า เก่งแล้วเก่งแล้ว ไป ไป ไปเลย <laughs> เย้ ค่ะพี่น้องจ๋าก็สรุปว่าน้องฟายาทำสำเร็จนะคะ เป็นวันแรกที่หัดปั่นโดยไม่มีล้อค้ำนะคะ พี่น้องก็ตอนแรกก็ทุลักทุเลพอสมควรนะคะ แต่ตอนนี้ก็ปั่นได้แล้วค่ะ น้องฟายาดีใจใหญ่เลยค่ะ แล้วก็แบบภูมิใจในตัวเองมากนะคะ เอาจูงจักรยานกลับบ้านก่อนนะคะเหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> จะไปปั่นที่หญ้านะคะ น้องฟายาบอกว่าอยากจะเอาหมวกออกนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าถ้าจะเอาหมวกออกไม่ได้ ถ้างั้นก็ไม่ต้องปั่นน้องก็เลยจูงเอานะคะ
Var det godt for mig? Det vil jeg det.
เอาออกมาเหอะ เอาออกมาเลยลูก
Jeg vil ikke have det på.
ไป เอาขึ้นมาแล้วก็จูงกลับบ้านไป ไป คนเก่ง
Hvad skal vi så, når vi kommer hjem?
ไป <laughs> ฮะ
Synger man Bolero.
ค่ะพี่น้องจ๋าส่วนวันนี้นะคะมนจะทำเมนู ตำซั่วแตงกวานะคะ นี่ก็คือเส้นขนมจีนนะคะ เส้นขนมจีนแห้งเดี๋ยวจะนำไปต้มนะคะพี่น้องเดี๋ยวต้มแค่ครึ่งถุงนะคะ เพราะว่า กินไม่หมด
Mor, du må ikke se mit nu.
เอสซีดี โอ้ยอันยาบอกว่าจะกินด้วยก็ต้มให้หมดเลยแล้วกัน
Far må heller ikke.
ค่ะตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะได้พอแล้วนะคะพี่น้อง ค่ะส่วนนี้ก็คือแตงกวาพันธุ์เดนมาร์กนะคะพี่น้อง จริงๆแล้วลักษณะคล้ายกันก็มีหลายชาติเหมือนกันนะทั้งมีฮอลแลนด์ก็มีนะคะ นำเข้าจากต่างประเทศก็มีนะคะ แต่ถ้าเป็นของเดนมาร์กนี่คือจะได้รับความนิยมและก็ราคาสูงนะคะ พี่น้อง วันนี้มนก็จะนำแตงกวานี่นะคะ มาทำต้มส้มตำนะคะตำซั่วแตงกวาอ่อนนะคะ นี่ก็ได้เวลามาตำส้มตำกันแล้ว ค่ะส่วนเมนูฝรั่งวันนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะทำซอสพาสลีย์อีกตามเคยนะคะพาสลีย์นี่ก็คือปลูกจากปีที่แล้วนะคะพี่น้องอดิฟาซิสตอ
Mm.
ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นมาแล้วก็ได้เวลา นำไปบริโภคแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ฝาเขาจะกินกับหมูอบนะคะ พาสลีย์ med flæskesteg ซอสพาสลีย์ Persillesauce <laughs> Sådan. หลังจากล้างพาสลีย์แล้วนะคะ วันนี้ฟ้าแกบอกว่าหาที่หั่นที่บดไม่เจอนะคะ ก็เลยใช้กรรไกรในการสับสับสับให้มันเป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อความหอมจะได้แบบว่าเพิ่มความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับพาสลีย์ตอนนี้ที่มนถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ก็ กลิ่นพาสลีย์นี่หอมกระจายเลยค่ะพี่น้อง สแกต วันนี้ฝาเห็นไฟปั่นจักรยานแล้ว ฝาก็ยิ้มแทบแก้มจะแตกเลยนะคะนะซุนซิคุณตึ๊กเต
Jo, jo. Det er hun der.
ค่ะนี้นะคะพี่น้องสำหรับพี่น้องคนไหนอยากสนใจอยากจะทำซอสพาสลีย์นะคะบางท่านบางคนมนก็ เคยเขียนสูตรไปให้แล้วนะคะพี่น้องอันนี้ก็คือเนยนะคะ เป็นเนยสำหรับในการทำซอสเนยสำหรับการทอดนะคะ ค่ะจากนั้นก็เดี๋ยวจะทำการผสมแป้งนะคะแป้งสาลีผสมกับน้ำเย็นนะคะเป็นการละลายแป้งนะคะ ตอนนั้น นี่นะคะพ่อครัวใหญ่นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเป็นอาหารฝรั่งนี่ก็คือให้ฟ้านะคะ เริ่มร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำพาสลีย์นะคะ ลงไปผัดนะคะ โอเค ทั้งหมดเลยค่ะ ที่หั่นไว้นะคะ มนจะบอกว่าเวลาทำซอสพาสลีย์นะคะ พี่น้องฝรั่งเขาจะไม่นิยมนำไปอุ่นรับประทานอีกนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าจะมีเชื้อแบคทีเรีย ถ้าเอาไปอุ่นอีกรอบสองก็คือจะทำให้ท้องเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำกินครั้งเดียวนะคะ ไม่นิยมนำไปอุ่นนะคะ ซอสพาสลีย์นะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ คนคนคน แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ พอประมาณ เติมแป้งลงไปเลยค่ะ ส่วนนี้ก็คือหน้าตาของหมูอบของเรานะคะ
Mere?
ใครบอกว่าล้างหน้าแล้วเหรอ
อืม
โอเค วันนี้แม่กินต่างนะคะ พี่น้องจ๋าอู้ร้อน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  วันนี้แม่กินต่างนะคะ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีความเผ็ดเลยนะคะ พี่น้องอาหารฝรั่งเนาะ จังไดก็กินบ่แล้วจ้ะพี่น้องก็เลยตำบักแตงกินดีกว่า เทื่อเดียวจบ ฟายาจ๋า
Mm.
ปรบมือให้ฟายาหน่อยวันนี้ฟายาเก่งมาก พี่อัญญาก็เก่งเพราะว่าพี่อัญญาสอนน้องใช่ไหมอัญญาหุ่นเย็บป่ะอัญญาหุ่นเย็บป่ะเอาสตูดิโอ
Mm.
เก่งทั้งสองคนเลยปรบมือให้ทั้งสองคนเลยนะคะ วันนี้ฟายาสู่จักปั่นจักรยานได้แล้ว ฟายาปั่น จักรยาน
Hvorfor klapper du her?
Mm. Mm.
แม่ดึงแขนเสื้อขึ้นได้ไหม
Skal vi have kød, Anja?
Ja.
Skal du have kød?
Det er papir.
Nej. Jeg skal kun have sådan en væskesvær.
ฟ้าคิดว่ามันยากไหมปั่นจักรยานมันยากไหม
Mhm.
ยากไหม ยากเหรอ
Mhm.
Det er svært.
Mhm.
Er det svært at cykle?
Mhm.
Mm.
แต่ฟายาปั่นเป็นแล้วนะ ดีใจไหมดีใจไหม ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ แม่สามารถสอนฟายาปั่นจักรยานได้นะคะฟายาก็สามารถที่จะเรียนรู้การปั่นจักรยานเองได้โดยที่ไม่ใช้ล้อค้ำนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราช่องอิสานเดนมาร์กด้วยนะคะ พี่น้องแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Bjørn.
Okay.
Mor, hvad så med din øl?